ดีครับรายการลุกแล้วรวยรายการที่จะปลุกแรงบันดาลใจให้แนวคิดกับผู้ที่ล้มเหลวให้มีแรงต่อสู้เพื่อความสำเร็จในชีวิตสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชีวิตของหนุ่มหล่อวัย28ปีทายาทครอบครัวนักธุรกิจชีวิตวัยเด็กเกิดมาด้วยความเพียบพร้อมแต่เมื่อเจอวิกฤตปี40ธุรกิจครอบครัวล้มลงจุดหักเหครั้งสำคัญจึงเกิดขึ้นครับหนุ่มคนนี้ลุกขึ้นมาหาเงินตั้งแต่ม .1 เลือกทำธุรกิจออนไลน์ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจากเด็กที่เรียนได้เกรดเฉลี่ย0.6มีแต่คนปรามาดว่าชีวิตนี้ไม่มีทางประสบความสำเร็จวันนี้เขาทํารายได้มหาศาลจากธุรกิจตลาดออนไลน์ครอบครัวยอมรับและเขาได้สอนแบ่งปันความรู้เรื่องการทำธุรกิจตลาดออนไลน์ให้คนอีกหลายคนใช้คนนี้ครับ วองศกรวงโชคปิ่นทองในวัย28ปีเขาคือผู้บริหาร Worldwide Advertising Group หรือ WAG Group บริษัทที่ทำตลาดด้วยระบบออนไลน์ครับม้องพิชากำลังหาข้อมูลอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยพี่ทตงอะ่ะทำไมกำลังหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์โหขดัดจังหวะเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะพี่จงได้เงินแบบว่า โอเคอยู่เลยอ่ะคือกําลังหาไรายได้พิเศษในเรานี่ตอนนี้ตลาดออนไลน์นี่กำลังบูมเลยนะใช่หลายคนทําแล้วก็มีรายได้เยอะอืมมีคนหนึ่งที่พี่รู้จักเชี่ยวชาญด้วยเรื่องตลาดออนไลน์เนี่ยเพราะว่ายอดขายตลาดออนไลน์ที่เขาทาอยู่เดือนละเป็นร้อยล้านร้อยล้านเลยหรอร้อยล้านอยากรู้ไหมให้เขาแนะนํำนะวุพี่จงช่วยดีแล้วชีวิตเขาน่าสนใจมากวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับในรายการลุกแล้วรวยแล้วเดี๋ยวองริชาไปคุยกับเขาเลยพี่นัดไว้แล้ว จริงป่ะชื่อคุณกอบฟวงสกรครับไปยค,ค่ะเอาคอมไปด้วยจะได้ไปศึกษาคุณผู้ชมครับและตอนนี้เรามาอยู่กับผู้บริหารหนุ่มนะครับที่บริหารธุรกิจเนี่ยยอดขายต่อเดือนเนี่ยนับร้อยล้านบาทนะครับ คุณก๊อฟวงสกรวงโชติปิ่นทอนนะครับผู้บริหารของ World Wi d e a d v e r t i s i n g Group ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับครับตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ผมอายุย8่แล้วครับ28แแล้วใช้คำว่าแล้วพี่ตงตอนนี้28นที่ทำธุรกิจเดือนหนึ่งเป็นร้อยล้านผมทำงานนี้มาตั้งแต่อายุ่20แล้วครับตอนนั้นก็ศึกษาไปด้วยแล้วก็ทํางานไปด้วยครับครับทําไมเราถึงสนใจเรื่องของธุรกิจครับมาที่มาที่ไปเป็นยัง ตัวเองนะครับเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะแบบมีฐานะตอนเด็กๆนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยด้วยภาวะเศรษฐกิจปี40นะครับก็มีปัญหาครอบครัวนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็ทําให้ที่บ้านเนี่ยก็คือล้มลงมานะครับแต่ว่าใช่ครับล้มเลยแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับก็แยกทางกันนะครับตั้งแต่ผมอายุประมาณ10กว่าขวบเท่านั้นเองมีโอกาสหนึ่งครับตอนตอนเข้าม .1 นะครับ ก็ตอนนั้นที่บ้านลมใช่ไหมครับแล้วเขาก็ทำจิวเวลี่นะครับแล้วก็เขามีของเนี่ยกองอยู่บ้านเยอะมากที่มันเป็นของ,ของที่ใช,ใช่ใช่ที่มันไม่ได้ใช้ะครับ<ช>ทีนี้ครับผมเองก็นั่งคิดว่าเฮ้ยกองไปก็เหมือนทิ้งมผมก็เลยเอาบางส่วนนะครับไปขายเพื่อนที่โรงเรียนขายที่โรงเรียนครับนี่เริ่มเริ่มคิดตั้งแต่ตอนอยู่ม .1 ใช่ครับผมนั่งคิดว่าคือทํายังไงได้ให้คือผมได้ค่าขนมวันละสี่สิบผมนั่งคิดว่าถ้าผมอยากได้วาล์้อยผมทําไงครับผมก็ คือผมไม่รู้แล้วว่าต้นทุนเท่าไหรออ่อะอาจจะเอาไปขายขาดทุนก็ได้นะก็ดีว่าตั้งกองไว้ละแต่แต่ผมก็เอาผมพูดตรงตรนะผมไปขายวง40บาทคือเกินซื้อหรือเปล่าอุ้ยซื้อดิครับมันมันถูก <c oughs> นณะนั้นอะไรเงี้ยทุกวันนี้เคยไปนั่งถามคุณพ่อไหมว่าจริงๆแล้วต้นทุนเท่าไหร่จริงๆผมว่าต้นทุนไม่น่าต่ำกว่าสองสามร้อยนะแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันนี้ครับคำว่าต้นทุนเนี่ยผมผมมองว่ามันต้องขายได้แต่ถ้ามันขายไม่ได้มันคือศูนย์บาทเนี่ยมันคือต้นทุนผก็นั่งคิดวา ถ้าดผมขายได้วันละสวงเนี่ยผมไม่ต้องขอค่าขนมเขาย้อนไปวันนั้นตอนที่ยังเป็นเด็กมนหนึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่คุณกอฟแอบคุณพ่อเอาจิวเวอรี่ของที่บ้านไปขายให้เพื่อนในราคาขาดทุนแต่ได้รายได้เดือนละกว่า5,000บาทเงินก้อนแรกในชีวิตของเด็กชายวงสกรเกิดขึ้นแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างต้องใช้คําว่าไม่ฉลาดเลยเรื่องเรียนนะครับจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมเรียนได้เกรเฉลี่ย0.6เท่านั้นเอง สูงสุดหกเลยครับไม่ถึงหน,นึ่ง้วยไม่ถึงเลยม,เ<อ>มุ้ง,งบั่นขายแต่จิวเวลรีไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเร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 าทำงานแล้วเราไปเรียนโง่คือเราเร,คเราค่อนข้างที่จะเรียนโง่อยู่แล้วนะครับ,รบจริงๆแล้วผมต้องบอกเลยว่าทุกๆคนไม่ได้โง่นะแต่สิ่งที่โง่คือความคิดเราคือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วสมองคนเรามันเท่ากันเราเคยได้ยินคํานี้แต่ทําไมผลลัพธ์ของแต่ละคนในการเรียนไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าคือผมเนี่ย ถูกสอนเรื่องหนึ่งครับเขาบอกว่าคนเรานะครับถ้าคุณทําอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยค,คุณจะมีเหตุผลหรือข้ออ้างให้ตัวเองค,คำว่าเหตุผลคือทําไมคุณถึงเรียนไม่ดีครับแล้วคุณลองมาพิจารณาตัวเองแต่ข้ออ้างเคยเไหมอ๋อผมนั่งโทษเลยยากเกินอาจารย์ไม่เวิร์กสายตาผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณบอกว่าสายตาสั้นเกี่ยวอะไรคือผมนั่งคิดว่าสายตาสั้นแล้ววิ่งช้านั่งหลังมองไม่เห็นเลยเรียนไม่เก่งจริงๆมันไม่ใช่เหตุผลนะผู้ชมครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเรียน แต่ทางบ้านเนี่ยอยากจะให้เรียงแต่สุดท้ายคุณก๊อฟเลือกที่จะไม่เรียงต้องใช้คําว่าจริงๆแล้วผมผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับต้องแต่มัธยมนะครับจนถมหาลัยต้องใช้คําว่าจริงๆแล้วคือด้วยด้วยด้วยการเรียนที่มันไม่ดีแบบนี้ครับมันทําให้ผมเนี่ยโดนรีทายจากมหาลัยเนี่ยสี่ที่เลยผมเห็นผมเหมือนค้าขายอย่างนี้นะแต่ผมไม่ใช่คนค้าขายสําเร็จนะครับคือผมทําระยะหนึ่งแล้วผมก็เลิกสุดท้ายก็เลยต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนั่นก็คือ การออกมาใช้ประสบการณ์นอกห้องเรียนสอนตัวเองคือผมต้องบอกว่าผมเจอกับ Worldwide Advertising Group เนี่ยครับโดยบังเอิญนะครับพอดีว่าผมเรียนมหาลัยแล้วก็เพื่อนชวนไปเล่นคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสครับได้ได้อยากสมัครงานได้อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับทาง Worldwide Advertising Group ตรงนี้รู้จักตอนมหาวิทยาลัยที่เท่าไหร่คะที่4ี่ที่4ที่ี้จริงๆต้องบอกเลยว่า เหญ่เฉลี่ยนี่กำลังรุ่งเลยนะตอนนั้นเนี่ยใช่ค่ะหนึ่งจุดแปดแล้วนะครับเนี่ยโอ้จัดศูนย์จุดหกมาหนึ่งจุดแปดคือมันไม่รู้ม, <c oughs> ม,ม,มันเป็นธรรมดาเขาเรียนมาสี่รอบแล้วคือเราเรามีความรู้เรื่องวิชานี้เยอะมากขึ้นแล้วนะครับมันมันก็ดีขึ้นนะเ <c oughs> มื่อมาถึงจุดนี้ชีวิตของคุณก๊อฟได้เจอผู้มีพระคุณสองท่านที่เข้ามาที่เปิดเส้นทางธุรกิจในโลกออนไลน์ให้ยุคนั้นคำว่าออนไลน์ยังใหม่เอี่ยมมาก ต้องบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยผมมาเจอนะครับผมเจอผู้หญิงผู้ชายสองท่านนะครับที่เปรียบเสมือนกับผมต้องใช้คําว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะครับในอาชีพนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมมาเจอเขานะครับแล้วก็ผมก็ฟังไอเดียไอเดียว่าโลกในอนาคตนะมันจะมีทําเลอยู่สองทำเลทําเลที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทำเลออฟไลน์ทำเลออฟไลน์เกิดยั้ไครับการขายของตามร้านค้าตามอะไรทั่วไปเขาเรียกว่าทำเลที่มีคนเดินผ่านหน้าร้านตัวต่อตัวในการทําลูกค้าอันนี้เขาเรียกทำเลออฟไลน์ แต่เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยคนจะมีทำเลอีกทำเลหนึ่งนะคือทำเลออนไลน์ครับคือการขายของผ่านโลกออนไลน์แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วที่ผมเข้ามาตอน,น,นอายุ20่เนี่ยผมมองไม่ออกนะว่าไอ้ทำเลออนไลน์ line, ใครจะไปซื้อเ mm hmm. พราะถามว่าถ้าย้อนไป8ปีที่แล้วเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีนะออนไลน์เราปนะี2อ5 0าตอนนั้นโทรศัพท์เขาใช้อะไรกันอยู่นะคะก็อสมสามมั้งครับตอนนั้นสามหนึ่งศูนย์ตอนนั้นเนี่ยจอสีเนี่ยเพิ่งเข้าแบบ แต่แพงมากเราซื้อไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยถ้าจอขาวดำฮิปกว่าใช่ไหมแต่จอสีมันเริ่มเข้ามาแต่ว่าจอสีก็ไม่ใช่ได้ว่ามีเน็ตนะใช่ไหมครับตอนนั้นคือเป็นคือโลกออนไลน์เนี่ยยังไม่โตคือเราใช้แค่โทรแล้วก็รับสายแค่นั้นตอนนั้นคือโทรศัพท์มีไว้โทรกับรับสายแล้วก็ส่งข้อความเอาง่ายถ้าคุณจะเล่นเน็ตเนี่ยไม่มาหาอะไรก็ร้านคอมจริงไหมตอนนั้นนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยผมมาฟังไอเดียเท่านั้นเองว่าในอนาคตเนี่ยแล้วผมก็นั่งคิดแล้วมันเมื่อไหร่อ่ะอนาคต คือโหนะที่แล้วมันเมื่อไหร่อะคําว่าอนาคตมันเมื่อไหร่แสดงว่าตั้งคาถามอยู่ว่าออมันใช่หรือเปล่าแต่แต่สิ่งที่ผมตั้งมากกว่าเรื่องเมื่อไหร่นะครับคือผมคง <ผม S 2> ทําไม่ได้อ่อคือคิดไว้ก่อนเลยผมมีความคิดอย่างนี้เลยตั้งแต่ตน้นก็แหมผมก็ล้มเหลวมาทั้งชีวิตนะครับเรื่องการเรียนผมว่าล้มเหลวแล้วอะไรที่มันทําให้เราเปลี่ยนจากความคิดที่เราบอกว่าเอยเราทําไม่ได้มันเป็นวันนี้แค่คาพูดเดียวเลยนะว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องการคนเก่งนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างต้องการเพียงแค่คนกล้านะชีวิตของคุณกาะฟเดินเข้าสู่ธุรกิจตลาดออนไลน์เต็มตัวแล้วครับผมมองว่าธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกการให้สําคัญครับเพราะถ้าคุณไม่รู้จักคาว่าให้และคุณเอาแต่เป็นผู้รับ,รบผมเชื่อว,ว่าความสําสเร็จนั้นจะไม่ยั่งยืนเพ <อ S 1> ราะอะไรรู้รไหมครับคุณจะคุณจะยิ่งใหญ่ได้อ่ะคุณต้องมีคนรักด้วย ใจได้ครับแต่ความสามารถมันไม่ได้เพราะว่าอะไรครับอินเทอร์เน็ตก็ไม่เก่งออนไลน์ก็ไม่เป็นคือต้องบอกเลยว่าใจได้แล้วตอนนั้น่ะฟิลได้แล้วมาแล้วแต่ความสามารถไม่มีมันทําเน็ตไม่เป็นผมพูดตรงๆนะผมยังไม่มีเมลเลยตอนนั้น่ะอีเมลก็ไม่มีคือเหมือนเริ่มจากศูนย์เลยใครค็ว่าศูนย์แบบศูนย์ศูนย์จริงๆนะครับแต่ถามว่าด้วยด้วยระบบของ w o r l d ไ i เออร์อะตอร์ไท่งนะครับเขามีเรื่องของการสอนให้ นะครับสอนว่าโอเคถ้าวันนี้คุณไม่เป็นเนี่ยสอนผมขนาดที่แบบว่าเข้าเน็ตยังไงนะครับ Excel ใช้ยังไงบวิดใช้ยังไงการทำสื่อจุดไหนเป็นจุดขายจุดไหนเป็นจุดตัดจุดไหนเป็นจุดโปรโมทว้าวเขาสอนผมหมดทุกอย่างเลยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรักที่นี่นะผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอเล่านิดเล็กน้อยนึงอย่างครับผมมีสิ่งหนึ่งคือผมมีปมดอยเด็กต้องแต่เด็กเลยนะครับเวลาผมนะครับ เรียนหนังสือเนี่ยมันจะมีการแยกงานกลุ่มใช่ไหมอาจารย์จะให้งานกลุ่มใช่ไหมครับใช่ครับผมมีปมนึงครับเวลาผมเด็กเรียนโง่อะครับไปของานเข้างานกลุ่มอะไม่มีใครรับผมเลยนะรับก็กลุ่มคือเขาไม่อยากเอาเราไปถ่วงมึงแต่ถามว่าเขาผิดไหมจริงเขาไม่ผิดนะนะครับผมก็เดินทุกกลุ่มเลยครับจนไม่มีใครรับผมก็เดินร้องไห้ครับไปหาอาจารย์แล้วบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมทําไม่ได้ครับมันไม่มีใครรับผมเข้ากลุ่มอ่ะอาจจรย์ก็เลยไปฝากกลุ่มกลุ่มหนึ่งให้พอผมเข้ากลุ่มนั้นเสร็จปุ๊ Oh บอกว่าขอโทษนะถ้าให้กอฟอยู่ผมออก oh ตอนนั้นเราซึ้งไงคะผมน้ำตาร่วงแล้วผมผม,ผมออกเองอื mm hmm. ผมน้ำตาร่วงเลยผมรู้สึกว่าการเป็นตัวน้ารังเกียจของสังคมมันเป็นอย่างนี้เหรอ,ค,อคือคือผมคิดอย่างนั้นครับ uh huh. แต่วันนี้ผมเข้ามาเจอที่เนี่ผมก็โคบความโง่มาด้วยนะ uh huh. ทั้งเกยียรติเฉลียทั้งความสามารถ uh huh. แต่สิ่งหนึ่งคือผมมีโต๊ะข้างๆ้า,าอ่ะที่ไม่เก่งเลยอ่ะแล้วเขาค่อยๆสอนผมอะ uh huh. ตั้งแต่เล่นเว็บ Excel Word การทำสื่อจากการเรียนรู้ธุรกิจนี่เองทำให้คุณก๊อฟปันเวลาจากการเรียนมาทุ่มเทให้กับงานจนคุณพ่อทัดทานเพราะต้องการให้เรียนให้จบก่อนบวกกับครอบครัวที่ไม่เชื่อว่างานที่คุณก๊อฟทำอยู่นั้นจะทำได้จริงผมก็เลยแบบแอบพ่อทำอผมก็เรียนตอนเช้าครับ,รบแทนที่ปกติผมพักอะ่ะผมจะไปเล่นวินนิ่งผมจะไปเล่นเกมเล่นในชีวิตวัยรุ่นขอโทษนะแทงสนุก,กนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมพักแล้วผมนั่งทําเน็ตนะคร<ะ>ับผมเข้าเน็ตมหาลาัยนะอืแล้วผมไปนั่งทํางานเอพอเริ่มทําเนี่ยผลตอบรับหรือว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปไหมครัต้องบอกเลยว่าเดือนแรกนี่ไม่ได้ไเลยนะม<ะ>ันได้เงินมาสองพันบาทอ่ะม,มันการอยู่ในช่วงเรียนรู้ด้วยหรือเปล่าคะมันอยู่ในช่วงเรียนรู้ใช่ครับ<ะ>แต่ผมตัดสินใจเลิกนะเลิกเลยเลิกเลย ผมหายจากนะบริษัทไปเลยสามอาทิตย์ครับมผมเลิกเลยเป็นเพราะว่าแรงของอคนรอบข้างเขาแบบไม่สนับสนุนด้วยหรือเปล่าทั้งที่บ้านทั้งเพื่อนที่มาหาลัยมันมันโดนหมดเมื่อเริ่มจับทางได้ก็ทําให้คุณกอล์ฟมีรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่ด้วยวัยหนุ่มก็ทําให้เขาใช้เงินมือเติบจนหนี้สินทั่วตัวจมปลักกับชีวิตที่มีแต่หนี้สินร่วม6เดือนในวัยเพียง21ปีเท่านั้นจนกระทั่งต้องเสียประวัติในเครดิตบูโรซื้อรถที่บ้านหนึ่งคัน ซื้อโตโยต้าแคมปนี่ให้ตัวเองหนึ่งคันแล้วก็ซื้อแคมปนี่ไม่ถึงสี่เดือนห้าเดือนอะไปออกบีเอมปิดบระทุนมีอคันนะครับแล้วก็เด็กไม่เคยมีเนาะก็ไปเที่ยวเข้าร้านขารโนะผับบ้างอะไรบ้างนะครับใช้เงินมือเติบเลยล่ะใช้เติบเลยมีเพื่อนอีกคนผมไม่เคยให้ใครต้องเลี้ยงอะผมเลี้ยงได้หมดอะรายได้เดือนละหนึ่งล้านแต่ใช้เกินล้าน หรือเปล่าผมใช้ไปเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองตาล้านโอ้โหคือมันติดลบอะครับต้องบอกเลยว่าพอสถานการณ์มันติดลบอะครับมันเหมือนกับเราสร้างนี้เพิ่มครับแล้วพอเราคือนึกออกไหมครับธุรกิจเรายังไม่มั่นคงครับคือเราได้เดือนล้านจริงนะแต่ธุรกิจเรามันยังเพิ่งเริ่มสร้างอ่ะเพิ่งปีครึ่งเองใช่ไหมครับผมว่าผมก็ผมก็ออกไปเที่ยวไงพอไปเที่ยวปุ๊บธุรกิจมันก็เลยพังออมารู้ตัวอีกทีตอนไหนฮะตอนที่ ไม่มีเงินจะส่งวัดรถแล้วเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เรากลับมามีจุดคลิกครับครับผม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 คิดได้เรื่องหนึง่งตอนนั้นนะผมเหมือนเหมือนสูญเสียทุกอย่างแล้วไง มันมีอะไรเสียมากกว่านี้ไหมคําตอบคุณมันไม่มีแล้วมันเสียมาถึงที่สุดแล้วใช่ไหมผมนั่งคิดเรื่องหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรบ้างอที่จริงแล้วเราไม่มีอะไรเลยนะค,คผมมาเจอเวิร์วดครั้งแรกเนี่ยผมเจอแวกกรุ๊ปครั้งแรกเนี่ยผมมาผมมีตังหกสิบาทอ่ะหกสิบหกสิบ <60 S 1> บาทอ่ะผมมีแค่ค่ารถมาค,คแล้วผมนั่งคิดแล้ววันนั้นเรามีอะไรอืแต่เราสร้างมาได้ขนาดเนี้ยแล้วเราทําอะไรเราถึงมีวันนั้นค ผมกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยนะออเหมือนคนเล่นเกมโอเวอร์แล้วก็เปิดเกมใหม่แต่ต้องเริ่มต้นดังหนึ่งผมใช้เวลาไม่เกินครึ่งปีผมกลับมามีร้านใหม่เออพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมรู้วิธีการแล้วการกลับมาอีกครั้งของคุณก๊อฟในธุรกิจเดิมกับแว็กครุบ ทำให้คุณกรอบมาถึงจุดนี้ได้ต้องยอมรับในแนวความคิดของชายหนุ่มคนนี้ที่คิดใหญ่จนเกินอายุขนาะที่ว่าผู้ใหญ่ยังอายครับพูดมาตั้งนานผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็อยากรู้นะครับว่า Worldwide Advertising Group เนี่ยขายอะไรทําอะไรไครับทุกวันนี้ครับเราเป็นคนที่ขายสื่อนะครับหนึ่งคือเรามีเรามีสื่อในมือก็คือเราใช้สื่อออนไลน์น,นะครับสองคือว่าเราก็ต้องเป้นหาสินค้านะครับที่มันเหมาะกับ เทรนของปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเราก็พยายามค้นหาเทรนซึ่งตอนนี้ครับมันเป็นเทรนในเรื่องของความสวยความงามนะครับเป็นเทรนในเรื่องของสุขภาพรอยตีนกาคือบางคนมีรอยดีนกา anti aging กําลังมาหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปกติแล้วคนที่มีรอยตีนกาเนี่ยครับกว่าจะหายเนี่ยใช้เวลาแบบนานมากนะกว่าจะใช้ครีมแต่ว่าผมพยายามหา p โปรดักที่ทุกวันนี้ผมมีโปรดักตัวหนึ่งที่ใช้แล้วเนี่ย รอยตีนกาเนี่ยหายได้ภายในสามนาทีเองสามนาทีใช่ครับยิ่งกว่าไปทำโบทองเองใช่แต่ว่าปุ๊บใช่ครับหายไปเลยคะครับมัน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 เหมือนกับการเมคอัพแต่งหน้านะครับแต่ว่าปกติไม่เคยมีการเมคอัพเรื่องรอยตีนกาเห็นทุกวันนี้ครับพาร์ทเนอร์ที่ผมขายให้เนี่ยที่ผมขายให้อยู่เนี่ยเขาได้อยอไปแล้วร้อยห้าสิบห้าประเทศนะในตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยคือจากสหรัฐอเมริกาใช่ครับแล้วก็ผมจะบอกว่าก่อนนันนี้ผมขายแบรนด์ให้กับ แบรนด์ไทยอ่ะบางทีบางครั้งเค้าบอกว่าเ้ยมันจะปลอดภัยไหมด้วยนั่นมันมีแค่ออยอประเทศเดียวไงแต่ว่าวันนี้ครับเราสามารถบอกได้เลยว่าคือถ้าสินค้าที่มันการันตีโดย155ประเทศอ่ะอเมริกาฝรั่งเศสจีนฮ่องกงญี่ปุ่นนะเกาหลีทุกอย่าง มีหมดเลยนะครับ<ฮ>าขายแบรนด์เดียวกันหมดเลยเนี่ยม,มันทําให้ผมเนี่ยครับสามารถที่จะจับตลาดคน6กพ <ฮา S 2> ัล้านเมื่อก่อนผมอยู่กับตลาดคน60ล้านเองไงแต่ถามหน่อยภาพลักษณ์ของธุรกิจที่บอกว่าเป็นสื่อการขายผ่านทางออนไลน์นะคะ <ฮา S 1> มันมีภาพที่คนเขามองว่าแบบเอ๊ะมันมันจะทำได้จริงเหรอม,มันลบเอาง่ายๆผมผมมพอนดเ่างนี้เลยว่ามันเป็นภาพลบนะครับผมต้องบอกนะครับว่าคําว่าลบนะครับหรือไม่ลบเนี่ยครับ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับตัวเราเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือคือผมมองว่าการขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจเลยนะเขาถามว่ามีอาชีพไหนบนโลกไหนที่ได้เงินแล้วไม่ขายไม่มีนะะต้องขายหมดทุกอย่างอ่ะทีวีก็ขายสื่อครับถูกไหมครับเพราะงั้นผมมองว่าทุกอย่างในบนโลกเนี้ยมีการขายหมดแต่สิ่งนี้ครับเราต้องขายโดยโดยจรรยาบรรณอย่างเช่นว่าไม่รบกวนนะครับไม่รบกวนคนในการขายอย่างเช่นพวกการแท็ก อะไรเป็นรบกวนชาวบ้านเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ worldwide advertising group ไม่เคยทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะอยู่ในจรรยาบรรณและอยู่ในกฎหมายาว่าขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยเราจะอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายตลอดเพราะฉะนั้นนะครับเราอยู่ในขั้นตอนของจรรยาบรรณทำไมผมทำงานที่นี่แล้วผมรักรู้ไหมนะครับงานที่นี่นะครับไม่งอไม่อ้อนวอนไม่ขอร้องอแล้วก็ไม่บังคับขายาคนที่จะซื้อคุณต้องชอบ และคุณต้องพอใจในราคาที่คุณจะซื้อเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นการวินวินสองฝ่ายคนขายได้ขายคนซื้อได้ซื้อคนซื้อแค่คลิกกดสั่งซื้อปุ๊บได้ของอ่าก็คนซื้อเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเราถูกต้องครับผมมองว่าการตลาดแบบนี้มันเหมือนกับการตลาดที่ทำให้คนเดินมาหาเราแต่เราไม่ต้องออกไปเดินหาใครแล้วย้อนไปที่คุณก็บอกด้วยว่าการตลาดแบบออฟไลน์กับออนไลน์ออนไลน์ได้เปรียบตรงนี้แหละ เพราะ,ะว่าคนทั่วโลกสามารถที่จะแบบว่าซื้อของของเราได้คือ,เร,อเราต้องบอกงี้นะครับว่าที่บอกว่ามันได้เปรียบเนี่ยสมมติเราเปิดร้านค้าอยู่ใจกลางเมืองเลยสมมติเปิดในสยามเลยคนจะเดินผ่านมันก็เดินผ่านแค่นี้แหละ,ะแต่ถ้าวันนี้เราเปิดตลาดออนไลน์เนี่ยข้อดีที่ผมทําออนไลน์แล้วสาเร็จเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสมมติว่ากรุงเทพน้ําท่วมกรุงเทพเศรษฐกิจแย่แต่มันจะมีบางจังหวัดที่น้ำไม่ท่วมเขามีกําลังซื้อเขาก็ซื้อจากจังหวัดเขาอะข้ามมาถึงยอดเราที่กรุงเทพรู้ไหมครับว่าตอนที่น้ําท่วมเนี่ย เศรษฐกิจใครแย่เลยเปล่าไม่รู้นะแต่เศรษฐกิจกผมดีมากนะ<อ>เดือนนั้นเป็นเดือนที่ผมแตะหนึ่งร้อยล้านนะ<อ>ครั้งแรกในชีวิตคนที่เข้ามาแล้วก็สนใจเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับง่ายๆครับเขาเริ่มต้นนะครับเรามีวิธีก็คือว่าเราจะสอนคุณนะครับ,รบหนึ่งเนี่ยคือเราเรามีการแนะนำแนะแนวแนวในเรื่องของคอนเซปต,ต์ไปในทางเว็บไซต์นะครับว่างานเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเขาสนใจเนี่ยครับเขาก็จะ ติดต่อเรามาเพื่อขอเราเข้ามาศึกษาเรื่องออนไลน์ต้องใช้คาว่าธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกนะมีการลงทุนนะแต่ว่าวันนี้ครับเราลองนั่งคิดถ้าวันนี้เราทาธุรกิจออฟไลน์กับทาธุรกิจออนไลน์มันต่างกันยังไงรู้ไหมวันนี้ถ้าทาธุรกิจออฟไลน์เปิดหน้าร้านใช้เงินเท่าไหร่ลงทุนเยอะเอาเอาปงๆนะแสนหนึ่งไม่อยู่นะถ้าร้านสวยหน่อยของต้องอะไรต่างๆผูกไหมครับแต่วันนี้ครับเราไปชอบพื้นที่ในออนไลน์เนี่ยใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยบาทก็ทำได้แล้วนะ S <S เพราะอะไรอ่ะตามเว็บไซต์ดูหนงดูหนังอะ่ะมันเดือนหนึ่งห้าร้อยอ่ะเดือนละห้าร้อยก็มีนะครับแต่เว็บมันเล็กไงแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปลงเว็บดีหน่อยใหญ่หน่อยมันก็สามารถทําให้เรารมีตลาดได้ไงมันก็เหมือนเร<อ>าเปิดร้านออนไลน์แหละคุณจะบอกว่าทุกคนสามารถเอื้อมถึงในการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่แล้วเราถามว่าดูดีไปเปล่าแล้วผมได้อะไรคู่ตรงๆนะครับธุรกิจเนี่ยทําแล้วมันได้อยู่แล้วแต่ผมได้อะไรรู้ไหมโอเคอ่าทางทางน้องๆขายได้มีบริษัทมียอดไหมครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมมีกาไรสามเปอร์เซ็นไงครับโอ้ยกําไรเราเท่ากับคนอื่นเลยถูกากาไรผมกับกําไรน้องๆเท่ากันอืแต่แค่ว่าผมสอนคนได้มากกว่าน้องบางคนผมเลยได้เงินมากกว่าน้องบางคนเราเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตเลยแล้วก็เล่นคอมแทบจะไม่ได้เป็นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วก็เห็นเขาทํางานที่นี่แล้วเขามีผลลัพธ์จากการทางานนี่คือเขาออกรถให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็เลยถามเพราะว่าเขา ทำงานที่ไหนทําอะไรทํำยังไงอะค่ะเขาก็เลยชวนมาทําที่นี่คือเราเห็นไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนไปแอบดูสมัยก่อนคือไฮไฟส์ดูในไฮไฟส์เขามีไปเที่ยวด้วยมีไปนู่นนี้นั้นด้วยก็ทักเขามาเองบอกว่าเฮ้ยทำงานอะไรทำด้วยได้ไหมอะไรอเงี้ยค่ะก็เลยเพื่อนชวนมาก็มาที่นี่ค่ะแล้วทำมากี่ปีแล้วคะ่ก็ ประมาณ5ปีแล้วค่ะมีโอกาสได้เล่น Facebook เล่น l ลน e แต่ไม่เคยเกิดรายได้เลยค่ะเลยกรอกข้อมูลเข้ามาค่ะเพราะว่ารายได้นะคะไม่ไม่พอใช้นะคะเข้ามาทำธุรกิจที่นี่ค่ะสองปีแล้วแต่ว่าความรู้สึกคือเข้ามาทำที่นี่ค่ะไม่เหมือนกับธุรกิจเลยเหมือนกับครอบครัวซะมากกว่านะคะมันเป็นมากกว่าครอบครัวมันเป็นมากกว่างานมันเป็น สถานที่ที่รวบรวมสิ่งที่คนมีความฝันลหลายๆคนนะครับอยากได้และเราสามารถทํางานในแบบที่เราต้องการได้ทุกๆเวลานะครับปกติเราอะค่ะเล่น Facebook เล่นไลนย์อยู่แล้วนะคะวันนี้ค่ะลองเปลี่ยนจากการเสียเวลาค่ะโดยที่มันไม่มันไม่เกิดไรายได้ซึ่งงานก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะเพราะว่าแอปพลิเคชันเราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจําวันค่ะนี่แหละครับครอบครัวแว็กซ์ลุภายใต้าการบริหารของคุณก๊อฟวงสกอรในวัย28ปีเชื่อว่าทุกคาพูดของคุณกอ๊อฟ จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในทุกปัญหาของชีวิต วันนี้ไผ่มาอยู่ที่จตุจักรลาซ่าค่ะไผ่จะมาหาบ้านสัตว์ติดแอร์ <Yeah. S 1> เราไปให้หมีซื้อนอนเพราะว่าโอ้โหดี๋ยนนี้หมีซื้อทําไผ่เปลืองค่าไฟมากเลยแล้วไปเจอมาเนี่ย,เ,ยเขาบอกว่าที่นี่มีบ้านสัตว์ติดแอร์แต่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะดูเหมือนกับว่าทําจากลินเผาอวะวค่ะ มาทําเป็นบ้านสัตว์ติดแอร์ได้ค่ะก็เริ่มจากตอนแรกเราก็ขายดินเผานะครับข้างบนดินเผาก็เป็นพวกถ้วยเป็นพวกชามต่างๆนั่นเองแล้วลูกค้าเองก็เป็นคนบอกไอเดียด้วยเราก็จะเริ่มให้ไอเดียเป็นทรงตอไม้ให้เป็นทรงอื่นๆมาลองดูสิคือแม่เป็นคนออกแบบเลยว่าใช่ใช่เราคิดขึ้นมาทรงเห็ดอะไรเงี้ยเราก็ไปดูจากรูปภาพของเห็ดต่างๆพอพอทำได้ีเสร็จก็เริ่มออกตลาดตอนนั้นตอนนั้นกี่ปีคะถ้าย้อนไปเนี่ย จริงๆก็น่าจะประมาณ2ปีแล้วล่ะครับนี่แหละค่ะหน้าตาบ้านสัตว์ติดแอร์ที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาบ้านมีรูปทรงหลากหลายทั้งโอมงเห็ดตอไม้ทั้งโอก๊กบ้านนึ่งหลังนะคะมี3ชิ้นก็คือตัวบ้านถาใส่น้ำแข็งและฝาปิดค่ะส่วนคำว่าแอร์ก็คือเจ้าน้ำแข็งนี่แหละค่ะที่เอามาใช้อย่างลงตัวกับเครื่องปั้นดินเผาประยุกต์ได้เลิศเลยค่ะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงออ้ยละลายขนาดนี้เห็นจนหนาค่ะจริงๆดินเผาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ชิ้นหนึ่ง80บาทสำหรับหนูนะครับเริ่มต้น80บาทใช่าจากหนูครับไซส์เล็กๆนะครับจนถึงไซส์ใหญ่สุดตอนนี้ที่ขายอยู่ก็550ราสครับอันนี้คือแพงสุดแล้วแพงสุดแล้วครับห้ารอยหาสครับยกกันนี้ก็ได้กล้ามแล้วครับ550รสนั่นคือไซส์ใหญ่แล้วครับ รีชี่ของพี่จงนะคะเอาไซส์เล็กก็พอแล้วเพราะว่าตัวเล็กที่แน่ๆเตาหมิงซื่อของไผ่ได้บ้านหลังใหม่แน่นอนประหยัดค่าไฟด้วยจัดไปเจ้าหมาดื้อใครสนใจนะคะไปหาพี่แม็กได้บ้านสัตว์ติดแอร์ราคาถูกถูกใจสุนนะัขถูกใจแมวกระรอกกระต่ายและถูกใจเจ้าของค่ะที่จตุจักรพลาซ่าซอยเค่ะบ้านสัตว์ติดแอร์ทำจากเครื่องปั้นดินเผาอีกหนึ่งไอเดียท้ารวยครับ โอ้โหนี่แหละครับไอเดียท้ารวยจากน้องไผ่นี่เด็ดอีกแล้วนะสัปดาห์นี้ใช่นี่ถ้าเกิดทําไอเดียท้ารวยไปเรื่อยๆไม่แน่ว่าน้องไผ่อาจจะมีไอเดียเด็ดๆออกไปทาธุรกิจเองแน่เลยของมันแน่อยู่แล้วต้องบอกเลยว่าไผ่เนี่ยแอบกระซิบลิขาราด้วยนะว่าจะทําอะไรทําอะไรฮะไม่บอกจะเก็บไว <c oughs> ้รวยสองคน,คนคใช่ค<ช>ุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรายการลุกแล้วรวยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณการแบ่งปันข้อมูลแรงบันดาลใจดีๆนะครับจากคุณกอบวงศกร ผู้บริหารของบริษัท Worldwide Advertising Group นะครับและติดตามให้ได้นะคะว่าสุกหน้า4ี่ทุ่มยีนาทีลุกแล้วรวยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจท่านใดที่เริ่มจากศูนย์แต่วันนี้เขาลุกขึ้นมาแล้วมีรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านค่ะวันนี้ลาไปก่อนครับหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ